สวัสดีครับทุกท่าน ใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีเมษเตรียมตัวเอาไว้ให้ดีๆ บารมีของพวกท่านนั้นได้ปรากฏขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน บ้าน รถ หมอหลายๆท่านได้เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นตำราศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่ที่สุด สมัยโบราณ และผู้คนให้ความเคารพนับถือ ได้ทำนายทายทักเป็นเสียงเดียวกันว่า คนที่เกิดในลัคนาราศีเมษ ดวงชะตาวาสนาของพวกท่านนั้น ได้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงาน การค้าขาย การทำธุรกิจ ตัวของพวกท่าน มีบารมีที่โดดเด่นในรอบหลายปี ไม่ว่าจะเป็นตัวของพวกท่านนั้น เดินทางทิศไหนก็ตาม ก็จะประสบผลสำเร็จ และมีความราบรื่น อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ และเกิดในลัคนาราศีเมษ แสดงว่าดวงสมพงษ์บารมีปรากฏขึ้น ให้ตัวของพวกท่านนั้น กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นการแบ่งปัน สิ่งดีๆ บารมีเงินแสนเงินล้าน แก่คนที่ท่านรัก ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง พ่อแม่ หรือว่าคนที่ท่านรัก ก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป ให้เขาได้รับชมรับฟัง แล้วตัวของพวกท่าน ก็จะมีโชคใหญ่ บารมีปรากฏขึ้น แบบนี้ตลอดไป เพราะการแบ่งปันสิ่งดีๆนี้ ก็คือการทำบุญชนิดหนึ่ง ใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีเมษ เตรียมตัวเอาไว้ให้ดีๆเลย ดวงชะตาบารมีของพวกท่านนั้น โดดเด่นสุดๆในรอบ เก้าสิบเก้า ปี มาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน บ้าน รถ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านปรารถนาเอาไว้นั้น ก็จะกลายเป็นจริง จะปรากฏขึ้นอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้วจงตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ ในสิ่งที่พวกท่านอยากได้ ในสิ่งที่พวกท่านต้องการ ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน การทำธุรกิจค้าขาย รถป้ายแดง ทุกสิ่งทุกอย่าง จะดลบันดาลให้ตัวของพวกท่านนั้น มีดวงชะตามหาเศรษฐีอย่างแน่นอน เพราะนี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นตำราเก่าแก่ และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ดวงชะตาบารมี ไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆ ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ถือว่าเป็นคนที่มีบุญ ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ เพราะเหตุและผล นี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นตำราเก่าแก่ และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เปิดการทำนายหลายสำนัก ของอาจารย์ชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็นหมอปลาย หมอช้าง หมอลักษณ์ อาจารย์ไพศาลแสนไซ และอาจารย์อื่นๆอีกมากมาย ได้ทำนายเป็นเสียงเดียวกันว่า ใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ดวงชะตาบารมีโดดเด่น ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตาม จะมีความมั่งคั่งร่ำรวย ความโชคดี บารมีเงินแสนเงินล้าน จะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง ด้านการงานนั้น ตัวของพวกท่าน ถ้าทำอยู่ข้าราชการ ก็จะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ ตัวของพวกท่านจะมียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่ง แน่นอน ถ้าตัวของพวกท่านทำอยู่เอกชนนั้น จะมีโครงการใหญ่น้อย หลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง แบบไม่ขาดสาย และไม่ขาดมือ จนตัวของพวกท่านนั้น ไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะโชคดี มีบารมีขนาดนี้ แน่นอน เมื่อการงานมา บารมีได้เปิดแล้ว การเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามา จนตัวของพวกท่านนั้น ไม่อยากเชื่อสายตาเลยทีเดียว ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ตัวของพวกท่านในปี หกเจ็ด นี้ จะมีการงานที่มั่นคง การเงินที่มั่นคง ฉะนั้นแล้ว ให้ตัวของพวกท่าน ตั้งจิตอธิษฐานเอาสิ่งที่ท่านอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน บ้าน รถ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านใฝ่ฝันเอาไว้ จะกลายเป็นจริงในปี หกเจ็ด นี้ ด้านสุขภาพร่างกายในปี หกเจ็ด อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย ฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่าน รักษาสุขภาพร่างกายให้ดีๆ เพราะการงานดี การเงินดี แต่สุขภาพไม่ดีนั้น นั่นคือความจิบหายที่สุดในชีวิต ฉะนั้นแล้ว ตัวของพวกท่านมีการงานดี การเงินดีแล้ว สุขภาพร่างกายก็ต้องดีด้วย ให้ตัวของพวกท่าน ตั้งเวลา พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วตัวของพวกท่านนั้น จะมีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของพวกท่าน ด้านความรัก คนที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ตัวของพวกท่าน จะมีคนรักคนเมตตา คนโอบอ้อมอารี ช่วยเหลือ อุ้มชูตัวของพวกท่าน อยู่ตลอดเวลา จนตัวของพวกท่านนั้น ประสบผลสำเร็จในชีวิต ฉะนั้นแล้ว ให้ตัวของพวกท่าน รักษาคนพวกนั้นให้ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยา หรือคู่รักที่คบหาดูใจกัน ให้ตัวของพวกท่านนั้น ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วตัวของพวกท่านจะพบแต่ความสุข ความเจริญอย่างแน่นอน ด้านความมั่งคั่งร่ำรวย ตัวของพวกท่านในปี หกเจ็ด นี้ จะมีโอกาสที่ร่ำรวย และมีความมั่งคั่งอย่างแน่นอน เพราะด้านการเงินการงานได้เดินแล้ว สุขภาพร่างกายดีแล้ว ความรักดีแล้ว ความมั่งคั่งร่ำรวย ก็จะหลั่งไหลเข้ามาเช่นเดียวกัน ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำธุรกิจค้าขาย ผู้คนให้การสนับสนุนอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้วในปี หกเจ็ด นี้ ถือว่าเป็นปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย แห่งความโชคดีที่สุด ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ตัวของพวกท่านมีบารมีเงินแสนเงินล้าน ให้ตัวของพวกท่าน พิมพ์คำว่า ข้าพเจ้า อยู่ในคลื่นแห่งบุญ ขอบุญญาบารมี ความโชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวย หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า แล้วตัวของพวกท่านนั้น จะได้สมใจหวังอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจ ด้านการเงินการงาน ด้านสุขภาพและความรัก ความมั่งคั่งร่ำรวย ความโชคดี บารมีเงินแสนเงินล้าน บุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผล ให้ตัวของพวกท่านนั้น พบแต่ความโชคดีอย่างแน่นอน ด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงชะตา เสี่ยงวาสนา เสี่ยงบารมีนั้น ถ้าตัวของพวกท่านไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้น ให้ตัวของพวกท่าน หยิบจับเอาลอตเตอรี่ สักสองใบสามใบ เพราะรางวัลใหญ่ รางวัลที่หนึ่ง อาจเป็นตัวของพวกท่าน จะได้เป็นผู้ครอบครอง บารมีโดดเด่น เงินแสนเงินล้านครอบงำตัวของพวกท่านอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้ว ให้ตัวของพวกท่าน ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆ บารมีได้บังเกิดแล้ว ไม่เชื่อ ก็อย่าได้ลบหลู่เด็ดขาด เพราะนี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ซึ่งมีความเก่าแก่ และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด หมอสร้างหมอลักษณ์ อาจารย์ไพศาลแสนไส หมอปลาย และอาจารย์หลายๆสำนัก ได้ทักเป็นเสียงเดียวกันว่า ราหูเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ โชคลาภบารมี ปีมังกรทอง ความมั่งคั่งร่ำรวยนั้นจะหลั่งไหลเข้ามา จนตัวของพวกท่านที่มีความเชื่อด้านการทำนายโชคชะตาบารมี ไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะโชคดี มีบารมีขนาดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ เพราะบุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผลในปี หกเจ็ด นี้ ใครที่ได้มาฟังคลิปนี้ เป็นคนที่มีบุญ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวของพวกท่าน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป ให้คนที่ท่านรัก เพื่อเป็นการเสริมดวง เสริมสร้างบุญญาบารมี เสริมสร้างความโชคดี ให้แก่ชีวิตของพวกท่าน และคนที่ท่านรัก ฉะนั้นแล้ว ให้ตัวของพวกท่าน กดแชร์กดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาด การทำนายบารมี ความโชคดีของชีวิต แบบนี้ต่อไป ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง การทำนายโชคชะตาบารมี จากช่อง สิบสอง ราศี แล้วตัวของพวกท่านนั้น จะมีแต่ความโชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวย บารมีเงินแสนเงินล้าน จะบังเกิดแก่ตัวของพวกท่านอย่างแน่นอน ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง